สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทีมงานบ้านศาลาไม้ จะพาทุกคนมาชมบ้านโฟม บ้านน็อคดาวน์ที่เราทำส่งลูกค้าไปนะคะ บ้านเป็นขนาดกลางนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เป็นบ้านโฟม อี พี เอส แล้วก็ฉาบปูนนะคะ ตัวบ้านจะมีความเย็นมากๆ ภายในตกแต่งสวยมากเลยค่ะ เดินเข้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ห้องโถงจะมีขนาดที่กำลังพอดีค่ะ นี่เลยค่ะ โปร่งโล่งสบายค่ะ มีที่ระบายอากาศ และนี่จะเป็นห้องพักหนึ่งห้องนะคะ ภายในห้องพักนี่จะมีหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้เลย สามารถเปิดออกไปข้างนอกได้นะคะ ใครที่ชอบเซลฟี่ ใครที่ชอบห้องมีแสง ภาพสวยๆ แนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ สไตล์นี้เลย และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ มีรูระบายอากาศให้ แล้วก็ตกแต่งภายในให้สวยมากๆเลยค่ะ งานบ้านเราละเอียดแล้วก็เนียนมากๆเลยนะคะ สวยมาก อยากให้ลูกค้าได้เห็นกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือรูปภายนอกของบ้านนะคะ บ้านโฟม บ้านน็อคดาวน์ ทีมบ้านศาลาไม้ ใครสนใจติดต่อเบอร์โทรคุณอิดมาได้เลยนะคะ หรือจะทักมาทางเพจของเราก็ได้ ยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ